ความเห็นยังไงในฐานะภาคประชาชนคนภูเก็ตเนี่ยครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ สื่อกลางของเมืองไทยนะครับที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล มาถามความรู้สึก จากผมในฐานะ ภาคประชาชนที่มีความรู้สึกกับเรื่องของ โมเดล ที่จะนำนักท่องเที่ยว เข้ามา ทดลองที่ภูเก็ต ในวันที่ 1 ตุลาเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทีวี ต้องขอขอบคุณ ทีวี THAI PBS นะครับที่มาสอบถามความรู้สึก เมื่อกี้ที่สอบถามว่า ผมมีความรู้สึกยังไงนะครับ ก็พูดหลายหลายครั้งหลายๆคลิป ว่าเห็นด้วยนะครับ ถ้าว่าจะเปิดนำร่องที่ภูเก็ต แต่ในความที่เห็นด้วยของผมก็มีคำถามที่ซ่อนอยู่ว่า ถ้ามันเกิดวิกฤตซ้ำสอง พวกเราจะทำยังไง แล้วก็ใครจะเป็นผู้ร่วมชะตากรรมกับเรา ในเรื่องการอยู่การทำมาหากิน พวกนี้เรากังวลนะครับ
อืม
ถ้า ทางทีวีจำได้หรืออาจจะไปเคยทำข่าว ใน สึนามิเมื่อปี 2547 นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะ เราถือว่า คล้ายๆกับเชื้อไวรัสซึ่งมันไม่มีสัญญาณบอกว่ามันจะวิกฤตแล้วมาหัน แล้วก็มันพินาศนะครับ แต่ระหว่างไวรัส กับสึนามิ
อืม
การทำงานของ ชุดรัฐบาลเที่ยวนั้นนะครับเขาฉับไว แล้วก็เขาให้เงินทุน ซึ่งเป็นระยะยาว แล้วก็ตอนนี้ ทางภาคเศรษฐกิจเขาก็คำนวณแล้วว่า ธุรกิจท่องเที่ยวของเราถ้าจะฟื้นนะครับ
ครับ
มันก็ต้องใช้เวลา 3-4 ปี ในเมื่อเรามีคำตอบ
อืม
ในอนาคตของเรื่องเศรษฐกิจ เราก็กลับมาดูว่าถ้าจะให้ผู้ประกอบการซึ่งไม่มีรายได้ตอนนี้เป็นศูนย์
ครับ
ทุกรายได้ของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นข้าวก็ดียางพาราก็ดีมันสำปะหลังก็ดีข้าวโพดก็ดีเขายังมีประกันราคากันเลย
อืม
แต่รายได้ก้อนใหญ่ของการท่องเที่ยวอ่ะผมยังไม่เห็นภาครัฐบาลมาพูดว่าเฮ้ยจะ
อืม
ประกันราคาแบบไหน เพื่อให้ธุรกิจพวกนี้อยู่ได้
ครับ อย่างของที่รัฐบาลจะออกมาเนี่ยเราเห็นว่าเราจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้างไหมฮะเช่นถ้ามีท่องเที่ยวต่างชาติเปิดให้เข้ามาในช่วงนี้ครับ
ถ้าเป็นมุมมองในเชิงของธุรกิจ ผมถือว่าตอนนี้เมืองไทย เป็นจุดที่แข็งที่สุด ตอนนี้เราเกือบ100 วันละที่ไม่มีเชื้อ แล้วก็เรา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ไฟดับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวต่อที่คำถามเนี้ยครับ
ครับครับ
ก็คือเรา คือถ้าเราไม่เราคิดว่าเราจะไม่ได้ประโยชน์คือจะพูดไงอ่ะถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างนั้นจริงๆเนี่ยฮะเราจะได้ไหม รายย่อยเนี่ยจะได้ไหมเข้ามาในแบบที่รัฐบาลบอกเนี่ยคือเข้ามากักตัวอะไร
ถ้าวันที่หนึ่งไม่มีรายได้ แต่มันเป็นการโฆษณาที่ดี ว่าชุดแรกเข้ามา มีความสุข
อืม
ทุกคนไม่ติดเชื้อ ทั้งนักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่อยู่ในท้องถิ่น
อืม
ปลอดภัย
อืม
พอปลอดภัยเราก็ค่อยขยับเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ขึ้น
อืม
แต่ตอนนี้อย่าคาดหวังว่ามันจะครอบคลุม
ลงหน่อยลงนิดนึง
ไปทุก
อืม
พื้นที่
ครับ
นะครับ
ถ้าเป็นไปตามที่รัฐบาลวางโมเดลเอาไว้เนี่ยฮะเปิดวันที่หนึ่งจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมากักตัว14วัน14วันอย่างที่ว่าจริงๆเนี่ยคิดว่ารายย่อยหรือคนอื่นๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการเปิดรอบนี้ไหมครับ
ผมคิดว่ารายย่อยนะครับที่อยู่ระดับรากหญ้า
อืม
คงไม่ได้อานิสงส์ตรงนี้ เพราะว่าเขาก็พูดชัดเจนแล้วว่ากลุ่มแรกที่จะเข้ามาเขาคัดเลือกประเทศที่เป็นพื้นที่สีเขียวไม่ติดโควิด30 วันเหมือนกันนะครับเพราะนั้น ก้อนทั้งหมดนี้เขามีไฟตรงมาเครื่องบินลำนึงก็อย่างเก่งก็ 200-300 คน
อืม
นะครับแล้วก็ไปอยู่กับ14 วันโรงแรมหนึ่งโรงแรมใดเราไม่รู้
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางหน่วยภาครัฐเขาเริ่มทยอยให้โรงแรมที่พร้อม ที่มีมาตรฐานตามขั้นตอนที่เขาคัดสรรอยู่ตอนนี้ก็ 60-70 โรงแรมแล้วที่ทราบข่าวนะครับว่าจะเข้าโครงการนี้
อืม
ถ้าถามว่า คนภูเก็ตได้อะไร
อืม
แต่ถ้าเรามามองแผงว่า ภูเก็ตมันมีจุดแข็งซึ่งใครก็อยากมา พอถึงอยากมาปุ๊บ เราก็ซ้ำจุดแข็งของเราไปเลย ว่าเฮ้ยชวนมาเที่ยวนะ
อืม
แล้วทำเป็น โปรโมทโฆษณาชุดแรกไปเลยว่านี่แหละชุดนี้แหละที่มาเที่ยวภูเก็ตแล้วไม่ติดโรคแล้วคนที่ภูเก็ตก็ปลอดภัย
อืม
ทุกคน happy เดินชายหาดอะไรได้แต่วิธีโฆษณาวิธีดูแล ผมก็เพิ่งมาทราบ ว่า ภาคเอกชนองค์กร ผู้ประกอบการธุรกิจ เขาไปสร้าง 5T ไว้
อืม
นะครับถ้า 5T นี้ปฏิบัติได้ แล้วแข็งแรง ไม่มี VIP ไม่มีใครพิเศษ
อืม
ผมว่าน่าสนใจมาก นะครับ ช่วงนี้ มันจะเริ่มเป็นไตรมาสที่ 4ไตรมาสที่4ของประเทศเรา
อืม
มันก็มาประจวบเหมาะกับไฮซีซั่น
อืม
ซึ่งทางยุโรปก็ดีสแกน เนียก็ดี
อืม
ซึ่งเขาต้องการหนีหนาวมาหาร้อน ซึ่งช่วงนี้ถ้าเราจะทำเม็ดเงิน แล้วก็พิสูจน์ในเรื่องของศักยภาพการท่องเที่ยวของเมืองไทย
อืม
เที่ยวแล้วปลอดภัยมีอาหารดี คนเป็นมิตร ไม่มีโรค รัฐบาลประกาศลงไปเลย ถ้าใคร เกิดใจสอบ
อืม
มาตายที่เมืองไทย คุณให้อะไรเข้าไปเลย ปกติในเงื่อนไขที่คุณจะมาเที่ยวคุณต้องทำอินชัวรันประกันไว้3 ล้านอยู่แล้วเพื่อไม่ต้องมาเป็นภาระของเรา นะครับแต่ถ้าคุณตาย เราไม่ใช่ให้รางวัลหรอกเหมือนกับช่วยอนุโมทนา พิธีกรรมไปด้วย อำนวยความสะดวกไป แต่ถ้ามุมกลับ พวกเราพลีชีพเหมือนกัน เป็นทหารด่านหน้าในพื้นที่เหมือนกัน
อืม
คนหนึ่งคนใดเป็นโควิด ถ้ารักษาได้คุณต้องดูแลเขาอย่างดี ถ้าตายก็ต้องเหมือนทหารที่ไปรบมาเหมือนกันคุณต้องดูแลคนข้างหลังเขาให้ได้
อืม
นะครับไอ้นี่ความรู้สึก
อืม
แล้วก็ พอรัฐบาลมาถามว่าไม่รู้จะเติมเงินตรงไหน เมื่อกี้ผมพูดถึงมหากรรม ที่รุนแรงของสึนามิเมื่อปี 2547 นะครับ วิธีเติมเงินของรัฐบาลชุดที่เขาบริหารอยู่ชุดนั้นนะครับ
อืม
เขาเติมเงินมาหมายถึงว่าพักหนี้พักดอก5 ปีเลย เพราะช่วงนั้นที่สึนามิเข้า ตึกราบ้านช่องเสียหายหมด
อืม
แต่ไวรัสทุกอย่างมันยังยืนได้มีแค่เชื้อราที่ตอนนี้ไปพักอาศัยอยู่แค่นั้นเอง คุณเติมไป ในภาษีสรรพากรคุณก็รู้ว่าโรงแรมเขามีค่าใช้จ่ายประจำอะไรบ้าง
อืม
เช่นค่าไฟค่าพนักงาน ซึ่งคำว่าค่าพนักงานตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงว่าคนตกงานที่ภูเก็ตแสนกว่าคน แต่โชคดีว่าตอนนี้ประกันสังคมก็เริ่มไหลลื่นเข้ามาแล้ว รัฐบาลก็ไปสมทบทุนเข้าไปให้เป็นรายจ่าย ซึ่งให้เขาคำนวณมา5 ปี 60 เดือนว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไรประจำ คุณก็ให้ซอฟต์โลนเขามาปลอดดอกปลอดต้นไปก่อน เพื่อให้เขายืนได้เขามีรายได้พอเขามีรายได้เต็มร้อยเขาจะไปคิดอย่างอื่นเขาจะทำอย่างอื่นนะเขาก็ไปรอดนะครับ
ครับทีนี้ทำไมฟังดูซุ้มเสียงแล้วไม่ค่อยไว้ใจหรือไม่ค่อยเชื่อใจกับท่าทีที่รัฐบาลกำลังจะเดินหน้าเลยฮะ คือเรายังไงฮะการมีส่วนร่วมมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ผมเห็นการประชุมสภาของ รัฐบาลเองยังหาจุดยืนหรือจุดจบหรืออะไรต่างๆ ไม่ทำให้ผมซึ่งประชาชนเชื่อมั่น เมื่อก่อนผมยังตอนที่เกิดการปฏิวัติและมีการเลือกตั้งเพื่อโหยหาประชาธิปไตย พวกเราคนภูเก็ต ต้องการที่พึ่ง ว่าวันหนึ่งถ้าเรา เกิดตกอับ จะมีใครมาช่วยเราได้ในยามยาก สุดท้ายแล้วทั้งตัวแทนแล้วก็ หัวหน้าชุดรัฐบาล ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับอันนี้ก็ฝากถึงด้วยว่า พวกเราน้อยใจ นะครับว่าท่านไม่ได้เหลียวแลเราเลย ผมยังคิดอยู่อย่างนี้ว่า วันที่1ตุลามันยังเหลือเวลาอีก1เดือน
อืม
นะครับ คุณน่าจัด ชุดรัฐมนตรีสัญจรนะ ลงมาภูเก็ต ลงมาทำอะไร ไม่ใช่ลงมาแล้ววุ่นวายรถติด แล้วข้าราชการไม่ต้องทำงาน
อืม
คุณลงมาคุณเปิดประเด็น ส่งตัวแทนกลุ่มต่างๆเช่นรถตู้ รถ30รถแท็กซี่ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารโรงแรม
อืมรายย่อย
เป็นตัวแทนเข้าไป ว่าพวกเราต้องการอะไร อะไรที่ในสัญจรคุณอนุมัติได้คุณเคาะได้คุณทำไปเลยครับ แล้วชะตากรรมที่จะเปิดวันที่1ตุลาเนี่ย ตอนนี้ภาคเศรษฐกิจชุดใหม่ของรัฐบาล กำลังมา กำลังเริ่มทำงานเมื่อเดือนนี้ทำงาน ถ้าท่านจะพิสูจน์ฝีมือ ท่านส่ง5กระทรวงเข้ามาเลย มหาดไทย สาธารณสุขพาณิชย์ การท่องเที่ยว สำนักนายก แต่ตัวพี่เบิ้มไม่ต้องมา
อืม
ส่งผู้ช่วย มาประจำที่ภูเก็ตภาคสนามสัก3เดือน เพื่อ เกิดปัญหา ไม่ต้องให้ท่านผู้ว่า
อืม
หัวหน้าส่วนราชการแต่ละส่วน ซึ่ง ดุกดิกอะไรไม่ได้มากเพราะเขากลัวว่าพูดไปถึงส่วนกลางแล้วไม่ถูกใจ พอไม่ถูกใจอ่ะทีนี้เขาเดือดร้อน เพราะนั้นบางคนก็ไม่พูด ภูเก็ต3อำเภอ รัศมีในเกาะไม่ไกล วันนี้ท่านไปหาดป่าตองท่านไปเดินดู ว่าประชาชนผู้ประกอบการอยู่ยังไง เงียบเหงายังไง นะครับ ถ้าเกิดปัญหา ผมอยู่ตำบลรัชดา ตรวจเจอพนักงานโรงแรมติดโควิดหรือคนขับรถแท็กซี่ติดโควิด คุณปิดตำบลเลยนะ
อืม
อดีตครั้งแรกปิดตำบลแต่ทุกคนลำบากเกือบตกนรก เคอร์ฟิว 4 ทุ่ม ข้ามตำบลไม่ได้ ทุกอย่างกิจการเล็กๆน้อยๆคนขายไก่ย่างร้านค้าห้างปิดหมด กระบวนการมันช็อตแล้วมันหยุดเลย เพราะวันนั้นถ้าว่ารัชดาผมมีคนติดแล้วก็ปิดเมือง รัฐมนตรีช่วยการคลัง1 ใน 5 คนที่อยู่ในภาคสนามคุณต้องตัดสินใจโยนเงินให้ภาคองค์กรปกครองท้องถิ่นเลยไม่ใช่ต้องให้คนไปลงชื่อ เอาถุงยางชีพ ไม่ใช่ต้องมาลองเงิน 5,000 ของคุณเสี่ยงดวงว่าจะได้เมื่อไหร่
อืม
ประกันสังคมก็ไม่ได้
อืม
วันที่เกิดวิกฤตครั้งแรกอ่ะคนที่น่าสงสารอ่ะผมว่าผู้ว่าราชการคนเก่าที่เพิ่งย้ายไปอ่ะครับ
อืม
ตอนที่รู้ทั้งรู้ ว่ามีคนติดเชื้อโควิดที่ป่าตอง
อืม
แต่ท่านอาจจะพูดไม่ออก เพราะมันกระทบกระเทือนภาคท่องเที่ยว กระทบกระเทือนนู่นกระทบกระเทือนนี่ไม่ถูกใจทางเบื้องบน
อืม
คนรอบข้างเขาสั่งปิดมาละโรงแรม แต่ของเรายังไม่ปิดเพราะยังรอคำสั่ง พอสั่งปิดปุ๊บทีนี้วุ่นวายเลยคนออกไม่ได้เข้าไม่ได้ลงชื่อเข้าไม่ได้เพราะไม่ได้มีการเตรียมแผน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปิดให้เป็นโมเดล ผมเห็นด้วย แต่ ส่วนกลางต้องมาร่วมชะตากรรมกับเรา ทีนี้ผมย้อนไปถึงเรื่องสถาบันการเงิน รัฐบาลอุดหนุนมา 400,000 ล้าน โดยให้ผ่านสถาบัน ซึ่ง จ่ายดอกเบี้ย50 สตางค์ นะครับ รู้ทั้งรู้ตรงนั้นมีต้นทุน แล้วทำไมสถาบัน รัฐบาล ผู้ประกอบการ ไม่ร่วมเอากะทิ สามัคคีกันสักรอบ เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการคนไทยเนี่ยซึ่งจะตายอ่ะ มันได้ยืนอย่างสหภาเผยแข็งแรงแล้วก็ก้าวต่อไปกันได้ ไตรมาส 4 ไตรมาส 1 2 3คุณไม่ได้ขาดทุนสถาบัน คุณแค่ขาดได้ พอคุณขาดได้ ไตรมาส 4คุณขอเสมอตัวได้ไหมเพราะพวกเราทำให้เยอะแล้ว ขอ คุณเอาต้นทุนดอกเบี้ยจากรัฐบาล บวกค่าใช้จ่ายประจำของคุณ ปล่อยให้เรา ยืดไปสัก5 ปี ปลอดดอกปลอดต้น รัฐบาลบอกว่าไม่รู้จะใส่วิธีไหนเติมเงินให้คนได้ครบ คุณเติมมาที่ผู้ประกอบการ พอเขาเดิน พนักงานเขาไปได้เดินต่อเดินไปด้วยกันกับผู้ประกอบการ ประกันสังคมก็มีเงินรัฐบาลก็เติมมา คนก็มาเที่ยว พอมาเที่ยวเสร็จโปรโมทของภูเก็ตอ่ะถ้ามันกระชนนะใครก็อยากมา เพราะทุกคนอยากจะเที่ยวแม้แต่ตัวเราเองเราก็อยากออกไปเที่ยว
อืม
กำลังไทยเที่ยวไทยไทยปันสุข ทุกคนไม่มีแรงที่จะเที่ยว ไม่มีแรงเม็ดเงินมันไม่พอที่จะมาฟื้นภูเก็ต ถ้าคุณไปเอาเงิน ดอนซึ่งมีค่า32 บาท มาทิ้งที่ภูเก็ตได้ ผมว่ามันขยับได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมบอกว่าพวกคุณ ต้องมาร่วมชะตากรรมกับเราในเรื่องวิถีการตัดสินใจ วิถีชีวิตของพวกเรา อย่างที่ผมเรียนไปข้างต้น รัฐบาลบอกว่าให้เว้นระยะห่างอันนี้ก็ฝากถึงเจ้าหนี้ คุณอย่าจี้ลูกหนี้ซึ่งเขาไม่มีรายได้เช้าคุณโทรมาเย็นคุณโทรมาจนเขาไม่กล้ารับสาย สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้กลัวเจ้าหนี้นะ ผมกลัวคนตามเจ้าหนี้จะโดนยิงตายอ่ะเพราะทุกคนเครียด
อืม
อันนี้ฝากเลย คุณต้องทุกอย่างตอนนี้ผ่อนปลนเลยครับว่าเฮ้ยอะไรที่ช่วยได้ ตอนนี้เม็ดเงินเรื่องท่องเที่ยวภูเก็ตไม่ขยับเลยนะครับมันเป็นศูนย์
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องเวิร์กช็อปมาสักรอบ มาฟังความคิดเห็นพวกเรา
แต่ผมแปลกใจตรงที่พี่ก็บอกว่าเออตรงเนี้ยเม็ดเงินท่องเที่ยวมันเป็นศูนย์แต่พอรัฐบาลจะกระตุ้นการท่องเที่ยวแต่พี่ก็เหมือนกับว่าเอ๊ยยังสองจิตสองใจ
อ๋อไม่ผมไม่ได้สองจิตสองใจ
แต่มัน
ผมแค่ว่าถ้าคุณให้เราเปิด
อืม
แล้วทำไมคุณต้องมามองภูเก็ต เพราะภูเก็ตมันหม้อข้าวลูกใหญ่400,000 ล้านที่ทำให้คุณมาตลอดคนไทยมาเที่ยว50,000 ล้าน ทำให้คุณตลอด
อืม
แต่วันนี้เราทำให้คุณไม่ได้เพราะพวกเราไม่มีแรง เราไม่มีต้นทุนที่มันจะทำรายได้ให้พวกคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องเติมมาให้เราก่อน เติมไม่ว่าความ ปลอดภัยในด้านชีวิตและคุณภาพชีวิตคุณต้องดูแลเราด้วย ว่าถ้าเกิดปัญหาคุณจะเยียวยาเราอย่างไร
คือไม่ยังไม่เห็นแผนว่าถ้ามันติดซ้ำขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วจะแล้วรัฐจะดูแลยังไงใช่ไหมครับที่เรากังวล
ไม่ตอนนี้เขามีแผนว่าจะเอาคนเข้ามา 5 ทียังไง
อ่า ใช่ใช่
แต่ผมถามว่าเฮ้ยถ้ามันพลาดแล้วมันมีโอกาสพลาด
อืม
คุณมีแผน1 2 3ยังไงอย่างผมบอกว่าเฮ้ยถ้าผมเสนอว่า เจอคนในพื้นที่รัชดา
อืม
คุณปิดเลยนะคุณไม่ต้องไปปิดคนอื่นให้เขาเดือดร้อน แต่คุณน่ะ ต้องเอาเงินเป็นกองทุนน่ะมาให้องค์กรปกครองท้องถิ่นอย่างรัชดาเขาไม่ใช่เขาเอาเงินสะสม ไปออกไปใช้ซึ่งตอนนี้เขาก็ร่อยหรออยู่ ภาษีที่ดินภาษีโรงเรือน
อืม
100% คุณก็ให้เขาเก็บ 10% ตอนนี้รู้ทั้งรู้ว่ากระเป๋าเขาก็เริ่มแห้ง
อืม
คุณต้องส่งเสริมเข้ามา
อืมครับ มีข้อเสนอไหมถ้ารัฐมนตรีจะมาวันที่4เราจะคุยอะไรกับท่าน
ผมว่าท่านมาหลายรอบแล้ว มาหลายรอบจึงเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
อืม
นะครับ ผมอยากให้ท่านนายก พี่ใหญ่ของรัฐบาล มาแล้วยิ้มหน่อย พวกเราจะได้กล้าพูด นะครับว่าพวกเราต้องการอะไร
อืม
แล้วก็ พวกเราฝากตัวแทนไป ตัวแทนที่เรามั่นใจแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้เราเหมือนกับรอ เหมือนกับจุดธูปอ้อนวอนขอพรแต่พรนี้ก็ยังไม่ได้
อืม
เพราะนั้น ท่านคนเดียวที่จะทำความศักดิ์สิทธิ์นี้ให้บรรลุผลน่ะท่านต้องลงมาคือท่านตัวนายกเอง
โอเคครบแล้วครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
เหลือพี่คนหนึ่ง